สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ ชายสายก่อ เจอกันอีกแล้ววันนี้ วันนี้จะพามาดูความพร้อมก่อนเทพื้น เอส หนึ่ง นะครับ พามาชมหน้างานกันนะครับ วันนี้ว่ายังเหลืออะไรบ้างก่อนจะเทพื้นพรุ่งนี้ ตอนนี้เข้าแบบ เข้าแบบเรียบร้อยแล้ว ค้ำยันไม่ได้เยอะความสูงแค่หกสิบเซนนะครับ ตอนนี้พามา
เราตุ้มใจ
กำลังกำลังให้ระดับพื้น ให้ระดับพื้นอยู่ เทที่หกสิบเซนนะครับ ค่าค่าระดับอยู่ที่บวก สิบห้าจุดสามศูนย์ ให้ระดับโดยช่างเอ็ม ให้ระดับโดยช่างเอ็มนะฮะตอนนี้ติดตั้งอ่าติดตั้งชานอ้อยระหว่างกั้นจอยนะครับชานอ้อยบนล่างนะครับกับอ่าข้างๆก็จะมี water stop หรือภาษาไทยเขาเรียกยางกันน้ำแต่งตัวอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะฮะแต่งตัวให้การอ่าตัวนี้รู้สึกว่าจะจะเทลีนเมื่อวันที่เทลีนเมื่อวันที่แปดเทลีนวันที่แปดแล้วก็จะเทพื้นลงเหล็ก ลงเหล็กน่าจะประมาณวันหนึ่งอะวันครึ่ง โดยช่างช่วย แล้วก็ช่างเสียมใช่ช่างเชื่อม ช่างเฉือมคนนี้ครับมือเชื่อม รับ รับเชื่อม ทุกราชอาณาจักร เชื่อมใบโดงด้วยนะฮะ เชื่อมใจอ่าคนนี้โสดนะใครติดต่อได้คนนี้โสดนะฮะ โสดคนนี้ตอนนี้กำลังวางแกะแกะ water stop เพื่อแนวจอยอยู่ครับ เพื่อจะใส่แนวจอยให้มันได้ตามแบบตรงนี้จะเริ่มการเทนะฮะหน้างานอ่าเป็นเหล็ก ดี บี สิบหก นะฮะสี่ layer อันนี้ฮะพาชมแนวก่อน อันนี้เป็นนี่เป็นเหล็กฝาก ฝากก็เราจะเทต่อนะ เราจะเทต่อจะมีคอนกรีตขึ้นมาอีกประมาณห้าสิบเซนนะฮะหน้างานการทำงานเออเราจะเทพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ก็น่าจะจัดโอทีหน่อย เพื่อให้ทันต่อแผนงานนะ มีกันเจ็ดแปดคนนี่แหละครับทำงาน ครับ สำหรับใครที่อยากทำงาน ก่อสร้างหรือ รับเหมาก่อสร้างก็ ฝากดูเรื่อง คนงานแล้วก็เวลาในการทำงานด้วยถ้าจะทำงานให้ได้กำไรก็เน้นเรื่องเวลาและการทำงานให้ได้ผลอย่างดีที่ให้ได้ให้ได้ผลงานเยอะที่สุดอ่ะ ไม่งั้นเราก็จะลำบากนะฮะ ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายของชีพมันเยอะ เออ ตอนนี้น่าจะให้ ให้ระดับกันอยู่นะฮะ survey survey มี survey ผู้หญิง survey ผู้ชาย เออ อาจจะดูอาจจะดูผิดบ้างถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชม มีอะไรก็ทักทายบอกกันได้นะครับ จะได้มาแก้ไข นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาด ก่อนเทคอนกรีตเราก็จะทำความสะอาดนิดนึง นะฮะ หน้างาน กว้างอยู่ครับตรงนี้อยู่ต่อพื้นที่ตรงนี้ อยู่ที่ ร้อยสามสิบหกคิวฮะคอนกรีตนะฮะ ตอนนี้ พรุ่งนี้ร้อยสามสิบหกคิวเทแต่เช้าแปดโมงเช้า ก็สู้ๆกันไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ